สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ WandaVision กันต่อนั่นเองครับผมเพราะว่าอีกเพียงวันเดียวเท่านั้นนะพรุ่งนี้นะครับผมตอนต่อไปก็จะออกมากันแล้วนะครับ และเราจะทำ spoil มาให้ในวันเสาร์กัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสถูกไหมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวนะครับว่าเฮ้ย ผมอะไปนั่งสังเกตจุดหนึ่งมาได้เว้ยว่าแบบ เรื่องราวเนี้ยมันเล่าหลังจากจบ Endgame มาถูกปะแล้วเรื่องราวก็เข้ามาอยู่ใน The Hex เลยครับผมก็คือไอ้โดมที่วานด้าสร้างขึ้นเนี้ยเรายังไม่ได้รู้ว่าไอ้โดมเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับและเราเนี่ยนะครับผมก็สงสัยกันมาแหละแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวซีรีส์เนี่ยพอมันดำเนินดำเนินดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะมีการเปิดเผยอะไรออกมาต่างๆให้เราได้รู้กันมากขึ้นแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันมีการบอกใบ้มานิดนึงแล้วนะครับแล้วคนที่ดูจะรู้ข้อมูลดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือเฮเวิร์ดนั่นเองเฮเวิร์ดนะครับผมได้นำไฟล์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่วานด้าเนี่ยบุกเข้าไปขโมยร่างของวิชั่นจากฐานลับมานั่นเองครับโดยเฮเวิร์ดเนี่ยก็เอาให้ทุกคนดูนะครับผมแล้วก็บอกว่ามันเป็นฐานลับอะแต่ปัญหาก็คือผมมานั่งนึกดูนะครับว่าอย่างในตอนล่าสุดเนี่ยตอนที่หกที่เพิ่งผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าจริงๆอะข้อมูลของเฮเวิร์ดเนี่ยมีอะไรแอบซ่อนเอาไว้อยู่อีกเยอะเลยนะครับเช่นเขารู้วิธีที่จะดูผ่านไปในโดมได้นะครับผมรู้วิธีในการติดตามว่าคนอยู่ตรงไหนวิชั่นอยู่ตรงไหนอย่างในส่วนของคนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันอยู่เป็นแบบจุดๆๆๆตรงไหนถูกไหมและของวิชั่นเนี่ยเขาใช้การตรวจจับคลื่นของไวเบเนียมดูนะครับเพราะว่าร่างของวิชั่นเนี่ยก็มาจากไวเบเนียมถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเฮเวิร์ดเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับโดมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยและนอกจากนี้เนี่ยยังมี footage นะครับผมเกี่ยวกับการที่วานด้านั้นบุกไปยังฐานลับอีกถ้าเฮเวิร์ดมีข้อมูลเยอะขนาดเนี้ยตอนแรกผมเกือบจะปักใจเชื่อไปแล้วนะว่าวานด้าเนี่ยต้องเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้แน่นอนซึ่งดูเหมือนว่ามันก็น่าจะเป็นแหละแต่วานด้าอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายชั้นแรกยังไงล่ะครับอาจจะมีตัวร้ายชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่อะไรลึกไปอีกหลายๆขั้นนั่นเองครับเพราะว่าวานด้าเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอเองก็จะไม่ได้รู้ตัวทั้งหมดในการที่สร้างเหตุการณ์ทุกอย่างนี้ขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกก็ได้แต่มันต้องมีคนบงการเธอนั่นเองจู่ๆวานด้าจะมารู้ที่ซ่อนของร่างของวิชั่นได้ยังไงกันแล้วเฮเวิร์ดเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะเกลียดผู้มีพลังวิเศษเป็นอย่างมากเลยนะจากบทสนทนาตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผมก็คิดว่าบางทีเนี่ยนะครับผมเป็นไปได้ไหมครับว่าเฮเวิร์ดเนี่ยอาจจะเป็นตัวร้ายที่คอยชักใยหรือคอยชักจูงเรื่องราวเบื้องหลังนี้อยู่ตัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกวานด้าโดยตรงนะครับแต่อาจจะหาวิธีในการที่จะทำให้วานด้าเนี่ยค่อยๆเจอสิ่งที่เขาต้องการให้เจอและเป็นในสิ่งที่เขาต้องการให้เป็นและอีกจุดหนึ่งที่คนสนใจมากๆเลยเนี่ยก็คือเราเรียกไอ้โดมของวานด้าเนี่ยนะครับว่า The Hex ถูกไหม ซึ่ง Hex เนี่ยมันมาจากคำว่า Hexagon นั่นเองครับ มันคือรูปทรงหกเหลี่ยมนะครับผม และหากเรามาดูนะครับในห้องของ director ของซอสอย่างตัวของเฮเวิร์ดเนี่ยก็มีจุดต่างๆในห้องนะครับ อย่างการแขวนรูปเนี่ยก็มาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ หรือพรมเองเนี่ยก็มีลักษณะหกเหลี่ยม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่า Marvel เนี่ยตั้งใจใส่มาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่เฮเวิร์ดนั้นจะเป็นคนร้ายคำตอบนะครับผมเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่เขาอาจจะเป็นคนร้ายสุดๆ เป็นคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลยไหม อันนี้ก็ต้องตอบตามตรงว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ แต่เฮเวิร์ดเนี่ยอาจจะถูกหลอกใช้มาอีกที อันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือมีใครบางคนบงการเฮเวิร์ดอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เช่นอาจจะมีเมมฟิสโตนะครับผมชักใยเฮเวิร์ดให้มาคอยทำให้วานด้ากลายเป็นแบบนี้อีกทีหนึ่งหลายทอดหลายทอดไงก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนที่จะมาถึงเรื่องราวของวานด้าวิชั่นน่ะเราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยเกี่ยวกับตัวของเธอถูกปะหลังจากจบ Endgame มาเนี่ยเราก็มารู้ตัวเธออีกทีก็คือตอนนี้แล้วอะเพราะว่าเรื่องที่ออกมาหลัง Endgame คืออะไร Spider-Man Far From Home ครับตัวของวานด้าก็ไม่ได้มีบทอะไรในนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีโอกาสมากๆนะที่ตัวร้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวของวานด้าอย่างที่เราคิดว่าอ๋อจริงๆแล้ววานด้ามันต้องเป็นตัวร้ายเองแน่ๆเหมือนกับในเรื่องที่พยายามจะบอกคนดูพยายามจะทำให้คนดูเชื่อว่าวานด้าเนี่ยแหละจากคนดีมันกลายเป็นตัวร้ายเพราะความเศร้าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับการวิเคราะห์อันนี้คิดว่าเฮเวิร์ดนั้นเป็นคนดีหรือคนร้ายหรือว่าเป็นคนที่ถูกหลอกใช้โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับแล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยตอนเจ็ดมาแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์เรารีบ spoil มาอย่างแน่นอนเลยแล้ววันอาทิตย์นะครับผมเราจะมานั่งวิเคราะห์กันซึ่งอ่ะต่อจากนี้เนี่ยเพื่อป้องกันการที่ว่าเฮ้ยปกมัน spoil เนี่ยผมจะทำคลิปแบบนี้ว่าวันเสาร์เนี่ยเราทำคลิป spoil มาวันอาทิตย์นะครับผมจะเป็นคลิปพูดคุยหลังดูนะครับหรือถ้าทำเร็วเนี่ยอาจจะลงวันเสาร์วันเดียวกันเลยก็จะเป็นสองคลิปติดกันแล้วจากนั้นค่อยเป็นคลิปวิเคราะห์ในตอนนั้นต่อๆไปเพื่อยืดเวลาให้ยาวขึ้นให้คนมีเวลาไปดูเยอะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะตั้งปกให้ระวังมากขึ้นยังไงก็ขอโทษทุกคนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยละกันถ้าเคยทำให้ใครโดน spoil มาอะไรแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมในวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ